สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยกันถึงลูกพี่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรอย่างเร็นโงคุเคียวจูโร่กัน เพื่อนๆที่อยากรู้ว่าตัวละครนี้เนี่ยมีเรื่องราวอะไรพิเศษพิเศษบ้างนะครับ และใครยังคิดถึงเขาคนนี้อยู่กันบ้างเนี่ยมาทำความรู้จักเขาไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมมีคลิปเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรสนุกๆอีกเต็มเลยในช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณอาจจะยังพลาดไปเกี่ยวกับตัวละครต่างๆ เช่นพวกเซนิสึอิโนสึเกะถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe AniKub กันไว้นะครับลูกศิษย์ของเคียวจูโร่นะครับมีใครรู้กันไหมครับว่าเสาหลักความรักอย่างมิซึริเนี่ยเธอเป็นลูกศิษย์ของเคียวจูโร่มาก่อนนะครับหากเราได้อ่าน kimetsunoyaiba เคียวจูโร่ไกเดนเนี่ยเราจะทราบนะครับว่ามิซึริเสาหลักความรักเนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์ของเคียวจูโร่ที่ร่วมฝึกฝนด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนที่เคียวจูโร่จะรับตำแหน่งเสาหลักซึ่งเรื่องนี้เป็นการอธิบายเหตุผลว่าทำไมรูปแบบปราณความรักของมิซึริเนี่ยถึงมีความเชื่อมโยงกับปราณเพลิงนะครับ และก็ถ้าหากได้อ่าน kimetsunoyaiba One Winged Butterfly ตอนที่ 5 เนี่ย ในตอนนั้นนะครับจะเล่าถึงตอนที่ทุกๆคนเนี่ยพยายามจะทำให้เสือยิ้มยากอย่างกิยูเนี่ยยิ้มให้ได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในคนที่ไม่ขอร่วมแผนการด้วยเนี่ยก็คือโอบาไนแต่พอมิซึริเสาหลักความรักเนี่ยบอกว่าเธอจะขอร่วมด้วยอย่างแน่วแน่ตามสไตล์นิสัยของเธอนะครับทำให้ตัวเคียวจูโร่เนี่ยเดินไปตบไหล่แล้วก็พูดชื่นชมความมุ่งมั่นอันโดดเด่นของมิซึริซึ่งเรื่องนี้นะครับทำให้มิซึริเนี่ยถึงกับหน้าแดงเขินอายกันไปเลยทีเดียวนะครับตัวโอบาไนที่เห็นเช่นนั้นเนี่ยถึงกับรีบเอาตัวมาแทรกกลางระหว่างมิซึริและก็เคียวจูโร่ในทันทีเลยนะครับแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเคยเป็นศิษย์อาจารย์กันก็เถอะแต่ว่าโอบาไนนะครับก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับมิซึริจนเธอหน้าแดงหรือว่าเขินและเขาเองก็อาสาที่จะช่วยทำให้กิยูยิ้มด้วยละกันอันน่ะมีคนหึงนะครับทุกคนสัตว์เลี้ยงของเคียวจูโร่จริงๆแล้วเคียวจูโร่เนี่ยเป็นพวกรักสัตว์มากๆนะครับแต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยไม่ชอบพวกมันทำให้เคียวจูโร่เนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงสัตว์ได้แต่เขาก็สามารถเรียกเสือเพลิงออกมาได้นะครับโดยการใช้เทคนิคกระบวนท่าปราณเพลิงที่ 5 ของเขาก็คงเอามาเลี้ยงชั่วคราวแหละสไตล์ผมของครอบครัวเรนโงคุครอบครัวเคียวจูโร่นะครับมีลักษณะสีผมเช่นนี้มาหลายชั่วอายุคนเรียกได้ว่าส่งต่อกันทางพันธุกรรมเลยทีเดียวใน kimetsunoyaiba เรนโงคุเคียวจูโร่ไกเดนตอนที่1นะครับเมื่อมีคนถามถึงเรื่องสีผมของเขาเนี่ยเขาก็จะตอบว่าครอบครัวของฉันมีสีผมแบบนี้มาหลายชั่วอายุคนและฉันก็แน่ใจว่ามันเป็นเพราะบรรพบุรุษของฉันเนี่ยกินกุ้งเทมปุระมากจนเกินไปจนทำให้สีผมเนี่ยคล้ายสีของเทมปุระและก็อีกหนึ่งทฤษฎีนะครับก็คือตระกูลเรนโงคุเนี่ยมีแนวปฏิบัติอย่างหนึ่งที่จะให้ผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการจ้องมองคบเพลิงขนาดใหญ่ในทุกๆ 7 วันนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ผู้ชายในครอบครัวเนี่ยมีสีผมเหมือนเปลวเพลิงก็เป็นได้ความหมายของชื่อของเคียวจูโร่เรนโงคุนะครับมีความหมายว่าดินแดนแห่งการชำระล้างชาวคริสเตียนบางคนเชื่อว่าดินแดนนี้เนี่ยเป็นดินแดนหลังความตายนะครับเพื่อชำระล้างวิญญาณให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะขึ้นสวรรค์นั่นเองใครเคยดูเรื่อง Seven Deadly Sin นะครับหรือว่าบาปทั้ง7เนี่ยจะมีการพูดถึงไฟแห่งการชำระบาปที่มันสามารถจะทำลายผู้ที่เป็นอมตะได้เพราะฉะนั้นนะครับชื่อเรนโงคุของผู้เขียนเนี่ยอาจมีความตั้งใจให้มีความหมายว่าเป็นดั่งไฟที่ใช้ชำระล้างบาปชำระล้างอสูรนั่นเอง ซึ่งทั้งนี้นะครับกระบวนท่าปราณเพลิงกระบวนท่าที่9เนี่ยก็เรียกด้วยชื่อเดียวกันนะครับก็คือไฟแห่งการชำระ ซึ่งกระบวนท่านี้เนี่ยน่าจะเป็นกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาแล้วนะครับจึงสามารถเรียกได้ว่ากระบวนท่านี้เนี่ยสามารถที่จะชำระล้างวิญญาณร้ายของเหล่าอสูรได้นะครับแล้วก็ส่งพวกมันไปยังโลกหลังความตายได้ ประวัติของเรนโกคุเคียวจูโร่เคียวจูโร่นะครับเป็นลูกชายคนโตของอดีตเสาหลักเพลิงอย่างเรนโงคุชินจูโร่ส่วนแม่อย่างรุกะเนี่ยเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่ตัวเขายังเด็กนะครับแต่ว่าภายหลังนะครับตัวชินจูโร่เนี่ยตระหนักรู้ขึ้นมานะครับว่าต่อให้พยายามฝึกฝน หรือว่าพยายามมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะกำจัดอสูรได้จริงๆ เพราะว่าคนธรรมดานะครับไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรเลยที่จะสู้อสูรได้ ชินจูโร่นะครับจึงละทิ้งการฝึกฝนลูกชาย เพราะว่าฝึกไปเนี่ยก็เหมือนกับส่งลูกชายไปตายฟรีนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับตัวเคียวจูโร่เนี่ยจึงฝึกกระบวนดาบด้วยตัวเอง ผ่านการอ่านตำราที่สอนปราณทั้ง 3 เล่มที่สืบทอดกันมาในตระกูลนะครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยยังตั้งใจที่จะเป็นเสาหลักเพลิงเหมือนกับพ่อให้ได้ ซึ่งในภารกิจแรกที่เคียวจูโร่ต้องไปสู้กับอสูรตนหนึ่งนะครับที่สามารถควบคุมผู้อื่นได้โดยใช้เสียงขลุ่ย ตัวเคียวจูโร่นะครับเลยแก้ปัญหาโดยการใช้วิธีตบที่หูของตัวเองด้วยความเร็วและก็แรงนะครับทำให้แก้วหูเนี่ยแตกจนสูญเสียการได้ยินไป นั่นเลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมตัวเคียวจูโร่เนี่ยถึงชอบพูดเสียงดังๆเหมือนกับตะโกนอยู่เสมอ การขึ้นเป็นเสาหลัก อย่างที่รู้กันนะครับว่าพ่อของเคียวจูโร่เนี่ยเขาเป็นอดีตเสาหลักเพลิงที่ผ่านการต่อสู้มามากมายนะครับแต่ว่าหลังจากการจากไปของรุกะแม่ของเคียวจูโร่เนี่ยแล้วก็บวกกับความสิ้นหวังที่รู้เรื่องความสามารถของคนธรรมดาธรรมดานะครับทำให้ชินจูโร่พ่อของเคียวจูโร่เนี่ยอยู่ในสภาวะตายอดตายอยากและทิ้งทุกอย่างนะครับรวมถึงหน้าที่เสาหลักด้วย หรือแม้แต่การฝึกฝนลูกชายที่จะต้องรับไม้ต่อ ตัวเขากลายเป็นคนกินเหล้ามึนเมา เก็บตัวอยู่แต่ในห้องนะครับอารมณ์เสียแล้วก็ไม่มีสติอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงคราวที่คางายะเนี่ยต้องการเรียกหน่วยเสาหลักประชุมนะครับแน่นอนว่าตัวชินจูโร่เนี่ยไม่มาแล้วก็ไม่สนใจด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยทำให้ตัวเคียวจูโร่นะครับจึงเป็นคนเข้ามาร่วมประชุมแทน ซึ่งในตอนนั้นนะครับตัวคางายะเนี่ยได้แจ้งให้ทุกคนทราบว่ามุซันเนี่ยเริ่มที่จะมีพลังมากขึ้นแล้วนะครับเลยต้องการที่จะให้ทุกคนทำหน้าที่มากขึ้น แต่ว่าหน่วยพิฆาตอสูรณตอนนั้นนะครับจำนวนเสาหลักเนี่ยมีไม่มากพอนะครับแถมยังมาสูญเสียชินจูโร่ไปอีก ตัวเคียวจูโร่จึงตัดสินใจเข้าร่วมตำแหน่งเสาหลักทันทีนะครับแต่ว่าการจะเป็นเสาหลักของหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยจะต้องสังหารอสูร50 ตนได้เป็นอย่างน้อย หรือว่าจะต้องสังหารหนึ่งในบรรดา 12 อสูรจันทราให้ได้ ตัวคางายะนะครับจึงส่งเคียวจูโร่ไปสังหารหนึ่งในอสูร 12 จันทราตนหนึ่งซึ่งอสูรตนที่เขาสังหารได้ในคราวนั้นนะครับก็คืออสูรข้างแรมที่ 2 และก็เมื่อทำภารกิจสำเร็จนะครับตัวเคียวจูโร่ก็ได้กลายเป็นเสาหลักเพลิงอย่างที่เขาตั้งใจเคียวจูโร่และก็เนซึโกะครั้งแรกที่เหล่าเสาหลักได้เจอทันจิโร่และก็เนซึโกะนะครับและก็ได้รับรู้ถึงกรณีพิเศษของทั้งสองคนเนี่ยเสาหลักหัวรุนแรงบางคนก็ทำการทดสอบเนซึโกะด้วยวิธีการต่างๆนะครับที่น้องเนซึโกะเนี่ยก็ไม่ได้พอใจ แต่ทั้งเนซึโกะและก็ทันจิโร่นะครับก็แสดงให้พวกเขาเห็นนะครับว่าเนซึโกะเนี่ยต่างจากอสูรตนอื่นๆ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีใครไว้ใจนะครับว่าเนซึโกะเนี่ยจะไม่ทำร้ายผู้คน ต่อให้มีกิยูแล้วก็อาจารย์ของเขาเนี่ยเป็นผู้รู้แล้วก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ทั้งหมด และก็รับรองด้วยชีวิตก็ตามเคียวจูโร่เป็นคนพูดขึ้นมานะครับว่าเขาควรจะจัดการกับกรณีพิเศษของเนซึโกะด้วยตนเอง เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเห็นอสูรฆ่าคนอื่นมามากพอแล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าเนซึโกะเนี่ยก็ไม่น่าจะต่างกับพวกนั้นนะครับยังไงเนี่ยอสูรก็ต้องหากินอยู่ดีแต่หลังจากที่ร่วมเดินทางกันในภารกิจรถไฟนิรันดร์นะครับทำให้พวกเขารู้จักกันมากขึ้น และก็ได้เห็นว่าเนซึโกะเนี่ยต่างจากอสูรตนอื่นจริงๆ และตัวเคียวจูโร่เองก็ยอมรับเนซึโกะอย่างเต็มใจนะครับและก็เชื่อว่าเนซึโกะเนี่ยจะไม่ทำอันตรายใครแน่นอน สิ่งที่เคียวจูโร่ชอบนะครับเคียวจูโร่เนี่ยชอบดูซูโม่อย่างมากนะครับและก็ของโปรดของเขาเนี่ยก็คือมันหวาน และก็ปลากระพงย่างเกลือ ซึ่งมิซึริเนี่ยเป็นคนแนะนำนะครับแล้วก็ยังสอนให้เซนจูโร่ผู้เป็นน้องชายเนี่ยทำให้พี่ชายอีกด้วย นอกจากนี้นะครับเขายังชอบศิลปะการละครหรือว่านาฏศิลป์อย่างคาบุกิอีกด้วย โมเดลตัวละครของเคียวจูโร่นะครับเรื่องนี้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าตัวเคียวจูโร่เนี่ยมีโมเดลมาจากคนจริง ๆ แถมในเรื่องนี้นะครับตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกจำลองมาจากผู้คนทั่วๆไปที่ตัวอาจารย์ผู้เขียนรู้จักนะครับรวดเร็วดุจเปลวไฟนะครับเคียวจูโร่เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วไปหมดจนเพื่อนๆของเขาเนี่ยบางทีก็ตามเขาไม่ทันนะครับเช่น คิดเร็ว สรุปเร็ว เปลี่ยนใจเร็ว กินเร็ว อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าเขาจะดูเป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะครับ แล้วก็เร่งรีบกว่าคนปกติ แต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับเขาเป็นคนอ่อนไหวต่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นมากๆ แล้วก็แสดงความห่วงใยอยู่เสมอทำให้เพื่อนๆในหน่วยเนี่ยชื่นชอบเขานะครับ มีใครคิดถึงเคียวจูโร่กันบ้างนะครับ คอมเมนต์ว่าลูกพี่เอาไว้ใต้คลิปนี้กันหน่อยนะ ผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆดูกันมาถึงตรงนี้กันแล้วเนาะ ผมเองก็ยังคิดถึงตัวละครนี้มากๆเลยนะครับ เพลงในภาครถไฟนิรันดร์อย่างโฮมูระเนี่ยก็ยังเปิดฟังอยู่เรื่อยๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดดูคลิปสนุกๆต่อนะครับ กดตรงนี้เพื่อดูคลิปเรื่องที่คุณอาจพลาดไปเกี่ยวกับเซนิสึแล้วก็กดตรงนี้เพื่อดูประวัติของโยริอิจิได้เลยนะครับ และก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ